อารยธรรมตะวันออก สมาชิกในกลุ่ม 1. นายวรุษ แสนโคตร เลขที่ 6 2. นางสาวกมลวรรณ ทองภู เลขที่ 10 3. นางสาวจิรนุช ประสบศรี เลขที่ 12 4. นางสาวมนทิตา อาจดี เลขที่ 18 5. นางสาววิชุดา ประพันธมิตร เลขที่ 20 6. นางสาวสุภัตตา เชื้อเมืองแสน เลขที่ 25 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เสนอ คุณครูปัญญา พรยา โรงเรียนตลาดไทรพิทยาคม อารยธรรมจีน ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดประเทศหนึ่ง โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถค้นคว้าได้ บ่งชี้ว่าอารยธรรมจีนมีอายุถึง 5,000 ปี รากฐานที่สำคัญของอารยธรรมจีนคือ การสร้างระบบภาษาเขียน และการพัฒนาแนวคิดลัทธิขงจื๊อ เมื่อประมาณศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราช ประวัติศาสตร์จีนมีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่นและแตกเป็นหลายอาณาจักรสลับกันไปในบางครั้งก็ถูกปกครองโดยชนชาติอื่น วัฒนธรรมของจีนมีอิทธิพลอย่างสูงต่อชาติอื่นๆในทวีปเอเชีย อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ของจีนแบ่งได้ 4 ยุคดังนี้ 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชาง สิ้นสุดสมัยราชวงศ์โจว 2. ประวัติศาสตร์สมัยจักรวรรดิ เริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์จิ๋น จนถึงปลายราชวงศ์ชิงหรือเชง 3. ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มปลายราชวงศ์เชง จนถึงการปฏิวัติเข้าสู่ระบอบสังคมนิยม 4. ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เริ่มตั้งแต่จีนปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน
อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แหล่งอารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญสองแหล่ง 1. ลุ่มแม่น้ำฮวงโห พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเชา พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผา มีลักษณะสำคัญคือ เครื่องปั้นดินเผาเป็นลายเขียนสี มักเป็นลายเรขาคณิต พืช นก สัตว์ต่างๆ และพบใบหน้ามนุษย์ สีที่ใช้เป็นสีดำหรือสีม่วงเข้ม นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ลายหรือขูดสลักลายเป็นรูปลายจักสาน ลายเชือกทาบ 2. ลุ่มน้ำแยงซี บริเวณมณฑลชานตุง พบวัฒนธรรมหลงซาน พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผา มีลักษณะสำคัญคือ เครื่องปั้นดินเผามีเนื้อละเอียดสีดำ ขัดมันเงา คุณภาพดี เนื้อบางและแกร่ง เป็นภาชนะสามขา
อารยธรรมอินเดีย อารยธรรมอินเดีย คืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ พบความก้าวหน้าในการสร้างสังคมแบบเมือง ที่เมืองโมเฮนโจดาโร และเมืองฮารัปปา อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเสื่อมลงเพราะเกิดภัยธรรมชาติ และถูกชาวอารยันเข้ามารุกราน
พัฒนาการอารยธรรมจีน ด้านการเมืองการปกครอง มีการเปลี่ยนแปลงตามลำดับดังนี้ 1. ระบบกษัตริย์ เชื่อว่าจักรพรรดิเป็นโอรสแห่งสวรรค์ มีอำนาจเด็ดขาด แต่พระมหากษัตริย์ที่ไม่อาจปกครองให้เกิดความสงบสุข เที่ยงธรรม ก็อาจมีการยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองได้ 2. ระบบศักดินาเริ่มต้นในราชวงศ์โจว จักรพรรดิเป็นโอรสแห่งสวรรค์ แต่ตอบแทนขุนนางด้วยการมอบที่ดินให้ แต่ขุนนางต้องนำผลผลิตมาถวายกษัตริย์ และช่วยเหลือเมื่อเกิดสงคราม 3. สมัยจักรวรรดิเริ่มต้นในราชวงศ์ฉิน จิ๋นซีฮ่องเต้ทรงรวบรวมจีนเป็นจักรวรรดิมีอำนาจเด็ดขาด ควบคุมดูแลดินแดนโดยตรง แต่ปกครองด้วยการยึดหลักกฎหมาย 4. ระบบสาธารณรัฐชาติตะวันตก ต้องการขยายอิทธิพลในจีน ทำให้เกิดความกดดันการเมืองภายในการเกิดสงครามฝิ่น ระหว่างจีนกับอังกฤษ จีนแพ้ต้องทำสนธิสัญญานานกิง จีนต้องเปิดเมืองท่าให้ชาวต่างชาติเข้าอยู่อาศัยและทำการค้าจีนต้องยอมยกเกาะฮ่องกงให้อังกฤษทำการเช่า อารยธรรมอินเดียสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ เป็นอารยธรรมของชนพื้นเมืองเผ่าดราวิเดียน ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโมเฮนโจดาโรและเมืองฮารัปปา สมัยพระเวท เป็นอารยธรรมชนเผ่าอารยันที่เข้ายึดครองดราวิเดียนหรือชาวทราวิฑ ที่ถูกขับไล่ให้ถอยร่นลงทางใต้ ชาวอารยันให้กำเนิดศาสนาพราหมณ์และระบบวรรณะสี่ วรรณกรรมสำคัญในยุคนี้ได้แก่ คัมภีร์พระเวท เป็นบทสวดของพวกพราหมณ์ใช้วิธีท่องจำต่อๆ กันมา ประกอบด้วยสี่คัมภีร์คือ ฤคเวท ยชุรเวท ไตรเวท และอาถรรพเวท มหากาพย์รามายณะ สันนิษฐานว่าแสดงถึงการต่อสู้ระหว่างชาวอารยัน พระราม กับชาวทราวิฑ ทศกัณฐ์ แต่งโดยฤๅษีวาลมิกิ มหากาพย์มหาภารตยุทธ ว่าด้วยการต่อสู้ของสองพี่น้องสองตระกูล คัมภีร์ธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นทั้งกฎหมาย ศาสนบัญญัติ จารีตประเพณี หลักศีลธรรมสมัยพุทธกาล เกิดศาสนาพุทธ และมีการใช้ภาษาบาลี เกิดศาสนาเชน ผู้ก่อตั้งคือ วันทมาน มหาวีระ สมัยพุทธกาลเกิดศาสนาพุทธ และมีการใช้ภาษาบาลี เกิดศาสนาเชน ผู้ก่อตั้งคือ วันทมาน มหาวีระ สมัยราชวงศ์เมารยะ พระเจ้าจันทรคุปต์ได้รวบรวมแว่นแคว้นในดินแดนชมพูทวีปให้เป็นปึกแผ่น เริ่มการปกครองโดยรวบอำนาจไว้ที่กษัตริย์และเมืองหลวงพระเจ้าอโศกมหาราช ส่งสมณทูตไปเผยแผ่พุทธศาสนาในแว่นแคว้นต่างๆ หลังราชวงศ์เมารยะล่มสลาย เกิดการแตกแยกเป็นแว่นแคว้น สมัยราชวงศ์กุษาณะ พวกกุษาณะเป็นชนต่างชาติที่เข้ามารุกรานและตั้งอาณาจักรปกครองอินเดียทางตอนเหนือ ด้านการแพทย์เจริญมากในสมัยพระเจ้ากนิสกะ ส่งสมณทูตไปเผยแผ่พุทธศาสนานิกายมหายานที่จีนและทิเบต สมัยราชวงศ์คุปตะ พระเจ้าจันทรคุปต์ที่หนึ่งทรงรวบรวมอินเดียให้เป็นจักรวรรดิอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นยุคทองของอินเดียทั้งด้านศิลปวัฒนธรรม การเมือง ปรัชญา ศาสนา สมัยจักรวรรดิโมกุล พระเจ้าบาบู ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โมกุล นับถือศาสนาอิสลาม เป็นราชวงศ์สุดท้ายของอินเดีย พระเจ้าอั บาร์มหาราช ทรงทะนุบำรุงอินเดียให้มีความเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ทรงให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา สร้างสามัคคีให้เกิดขึ้นในชาติ พระเจ้าชาห์เจฮัน ทรงเป็นมุสลิมที่เคร่งครัด และศรัทธาในศาสนาอิสลาม เป็นผู้สร้างทัชมาฮาลที่มีความงดงามยิ่ง สมัยเอกราช หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ขบวนการชาตินิยมอินเดียนำโดย มหาตมะ คานธี และเยาวลาล เนห์รู เป็นผู้นำเรียกร้องเอกราช สมัยอาณานิคมอังกฤษ ปลายสมัยอาณาจักรโมกุล กษัตริย์ทรงใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ต้องเพิ่มภาษีและเพิ่มการเกณฑ์แรงงาน ทำให้ราษฎรอดอยาก และยังกดขี่ทำลายล้างศาสนาฮินดูและชาวฮินดูอย่างรุนแรง
จีนยุคสาธารณรัฐและยุคคอมมิวนิสต์ จีนยุคสาธารณรัฐและยุคคอมมิวนิสต์ ปลายราชวงศ์ชิง ดร.ซุนยัตเซ็น จัดตั้งสมาคมสันนิบาต เพื่อล้มล้างราชวงศ์ชิง โดยประกาศลัทธิไตรราษฎร์ ประกอบด้วย 1. หลักเอกราช 2. หลักแห่งอำนาจอธิปไตยของประชาชน 3. หลักความยุติธรรมในการครองชีพ
อารยธรรมอินเดียสมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์เริ่มเมื่อมีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ โดยชนเผ่าอินโดอารยัน ซึ่งตั้งถิ่นฐานบริเวณแม่น้ำคงคา แบ่งได้ 3 ยุค ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เริ่มตั้งแต่กำเนิดตัวอักษรบรามิลิปิ สิ้นสุดสมัยราชวงศ์คุปตะ เป็นยุคที่ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธศาสนาได้ถือกำเนิดแล้ว ประวัติศาสตร์สมัยกลาง เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์คุปตะ สิ้นสุดลงจนถึงราชวงศ์โมกุลเข้าปกครองอินเดีย ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์โมกุลจนถึงการได้รับเอกราชจากอังกฤษ อิทธิพลอารยธรรมตะวันออกที่มีต่อภูมิภาคต่างๆของโลก 1. การแพร่ขยายของการถ่ายทอดอารยธรรมจีน อารยธรรมจีนแผ่ขยายขอบข่ายออกไปอย่างกว้างขวางทั้งในเอเชียและยุโรป อันเป็นผลมาจากการติดต่อทางการทูต การค้า การศึกษา ตลอดจนการเผยแผ่ศาสนา ตามลักษณะการถ่ายทอดแตกต่างกันออกไป ดินแดนที่เคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีนเป็นเวลานาน เช่น เกาหลีและเวียดนาม จะได้รับอารยธรรมจีนอย่างสมบูรณ์ ทั้งในด้านวัฒนธรรม การเมือง ขนบธรรมเนียม ประเพณี การสร้างสรรค์ และการแสดงออกทางศิลปะ ทั้งนี้เพราะราชสำนักจีนจะเป็นผู้กำหนดนโยบายและบังคับให้ประเทศทั้งสองรับวัฒนธรรมจีนโดยตรง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อารยธรรมจีนได้รับการยอมรับในขอบเขตจำกัดมาก เห็นอย่างชัดเจนคือ การยอมรับระบบบรรณาการของจีน ในเอเชียใต้ ประเทศที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับจีนอย่างใกล้ชิด คือ อินเดีย พระพุทธศาสนามหายานของอินเดียแพร่หลายเข้ามาในจีนจนกระทั่งเป็นศาสนาสำคัญที่ชาวจีนนับถือ นอกจากนี้ศิลปะอินเดียยังมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ศิลปะบางอย่างของจีน เช่น ประติมากรรมที่เป็นพระพุทธรูป ส่วนภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางนั้น เนื่องจากบริเวณที่เส้นทางการค้าสานแพไหมผ่านจึงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนำอารยธรรมตะวันตกและจีนมาพบกัน อารยธรรมจีนที่เผยแพร่ไป เช่น การแพทย์ การเลี้ยงไหม กระดาษ การพิมพ์ และดินปืน เป็นต้น ซึ่งชาวอาหรับจะนำไปเผยแพร่แก่ชาวยุโรปอีกต่อหนึ่ง 2. การแพร่ขยายของการถ่ายทอดอารยธรรมอินเดีย อารยธรรมอินเดียแพร่ขยายออกไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ทั่วทวีปเอเชีย โดยผ่านทางการค้า ศาสนา การเมือง การทหาร และได้ผสมผสานกับอารยธรรมของแต่ละประเทศ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมสังคมนั้นๆ ในเอเชียตะวันออก พระพุทธศาสนามหายานของอินเดียมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชาวจีน ทั้งในฐานะศาสนาสำคัญ และในฐานะที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ศิลปะของจีน ภูมิภาคเอเชียกลาง อารยธรรมอินเดียที่ถ่ายทอดอารยธรรม เมื่อคริสตศตวรรษที่ 7 เมื่อพวกมุสลิมอาหรับซึ่งมีอำนาจในตะวันออกกลาง นำวิทยาการหลายอย่างของอินเดียไปใช้ ได้แก่ การแพทย์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ เป็นต้น ขณะเดียวกันอินเดียก็รับอารยธรรมบางอย่างทั้งของเปอร์เซียและกรีก โดยเฉพาะด้านศิลปกรรม ประติมากรรม เช่น พระพุทธรูปศิลปะคันธาระ ซึ่งเป็นอิทธิพลจากกรีก ส่วนอิทธิพลของเปอร์เซียปรากฏในรูปการปกครอง สถาปัตยกรรม เช่น พระราชวัง การเจาะภูเขาเป็นถ้ำ เพื่อสร้างศาสนสถาน ภูมิภาคที่ปรากฏ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียมากที่สุดคือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พ่อค้า พราหมณ์ และภิกษุสงฆ์ชาวอินเดียเดินทาง มาและนำอารยธรรมมาเผยแพร่ อารยธรรมที่ปรากฏอยู่ มีแทบทุกด้าน โดยเฉพาะในด้านศาสนา ความเชื่อ การปกครอง ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธ ได้หล่อหลอม จนกลายเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้